ครับ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีครับ กลับมาใส่ภาษาถิ่นก่อน พามาเบิ่งบักนาวกลางคืน กลางค่ำกลางคืน นี่แหละครับบักนาว ดอกกำลังดกๆเลยครับพี่น้อง นี่ดอก ดอกมะนาวนะครับ ดอกมะนาว นี่ แล้วก็สะออน สะออน สะออนลูกมันพุ่นนะ นี่นะ ลูกมะนาว นี่ครับ ก็ ครับ จิย่างพามาเบิ่งรอบๆนะครับ นี่ครับ โอ้ ดกขนาดปีนี้ มะนาวยามแล้งนะครับ นี่กำลังออกดอกกันนี่ครับ ก็เก็บได้อีกที่ก็ประมาณเมษา เมษาครับ กลางเดือนเมษา สงกรานต์พู้นล่ะ มะนาวนี่ครับ ครับผมก็จบไว้เพียงแค่นี้ครับ